สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ FC ของคุณครูแม่เหมียวนะคะ มื้อนี้เสาร์วันอาทิตย์ที่ 25 สิงหาคม 2567 นะคะ กะเป็นวันหยุดพักผ่อน รู้สึกบ่ค่อยสบายนะคะ <laughs> เมื่อกี้ก็จาม <laughs> ทั้งจามทั้งเป็นน้ำมูก เนื่องจากว่าฝนก็ตก แดดก็ออก ตากฝนแน่ อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะ ก็เลยเฮ็ดให้เสียงก็รู้สึกแปลกๆนะคะ ก็เฮ็ดเวียกแน่เนาะค่ะ ตากฝนตากแดด ก็ฝากถึงพ่อๆแม่ FC สุผู้สุคนให้รักษาสุขภาพเด้อ ขนาดคุณครูดูแลเจ้าของอยู่ก็ โอ๊ย นะคะ ก็ยังเป็นอยู่ เพราะว่าวันหยุดวันหยังก็อยากเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังก็ไปตากแดดตากฝน กลับมาที่แล่นเข้าแอร์แน่ อาบน้ำแน่ โอ๊ยเนาะค่ะ สารพัดนะคะ มื้อนี้นั่งอยู่อันอีกมุมหนึ่งของหน้าบ้านเนาะ ถอนต้นมงต้นไม้ เบิ่งต้นไม้ มักปลูกต้นไม้ล่ะค่ะ ก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปเรื่อยๆนะคะ เบิ่งหมอหลอกหมอลำ ดึกดื่น เบิ่งการเมืองแน่ เบิ่ง โอ้ย เบิ่งสู่สิ่งสู่อย่างนั่นล่ะค่ะ เพราะว่าเป็นการเสริมความรู้ แล้วก็เอามาเบิ่ง มาเว้า มาคิดเนาะค่ะ หลายสิ่งหลายๆอย่างที่เอามาเป็นความรู้ประดับตัวเอง ไว้สอนเจ้าของ ไว้เป็นอุทาหรณ์สอนผู้นั้นผู้นี้นะคะ ก็ไปเบิ่งหมอหลอกหมอลำ เอาเว้าเรื่องหมอลำให้ฟังว่า ไปเห็นภาพของน้องก้อยนะคะ ในลุคสาวเปรี้ยวนะคะ อู้ สวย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 หยาดเยิ้มจริงๆ น้องก้อยนี่เป็นศิลปินที่คุณครูฮู้จักเนาะ คนแรกๆเลยนะคะ คนแรกๆที่เคียง ตั้งแต่ฮู้จักอุ๋งอิ๋งก็มาฮู้จักน้องก้อย เพราะว่าอุ๋งอิ๋งเพิ่นไปหาพี่ก้อย ก้อยก็สอนบอกว่าการเป็นศิลปินที่ดีคือห้ามขาดห้ามลา ป่วยก็ต้องอย่าให้ป่วย เพราะว่าถ้าเกิดเฮาขาดเฮาลามื้อใดมันจะผลกระทบต่อวงเลย เพราะว่าเฮาเป็นนางเอกแบบนี้ อันนี้คือสิ่งที่พี่ก้อยสอนให้กับน้องอุ๋งอิ๋งตอนที่น้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาวงสาวน้อยใหม่ๆนะคะ แล้วก็เป็นไอดอลของน้องอุ๋งอิ๋งนำเนาะค่ะ ที่เฮาได้ฮู้มาก่อน หลังจากนั้นเพิ่นก็ได้กลับเข้ามาสู่วงสาวน้อยลำเพลินโชว์ ซึ่งก็ถือว่า โอ้ เป็นสิ่งดีๆ ที่หลายๆคนรอคอย หนึ่งในนั้นก็คุณครูแม่เหมียวนะคะ ประทับใจด้วยน้ำเสียง ด้วยบุคลิก แล้วก็ความน่ารัก คำเว้าคำจาดูเรียบร้อยนะคะ ก็ถ้าชมผลงานเพิ่นนะคะ ในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้นในอีกบ่กี่มื้อเนาะ วันที่ 31 เนี่ย มื้อเปิดวงก็ถ้าติดตามอยู่เด้อค่ะเด้อ ไปเบิ่งน้องมานะ เพิ่นไปเอาน้ำเนาะ แล้วก็มีพี่คนหนึ่งเพิ่นมาสัมภาษณ์ เป็นจั่งใดล่ะ กลอนลำเป็นจั่งใด ได้ละยัง เพิ่นว่า เอาฟังเบิ่งบ่ล่ะนะคะ ก็ฮ้องลำให้เบิ่ง โอ้ยเนาะค่ะ นี่คือเอกลักษณ์เฉพาะตัว ต้องชื่นชมน้องเด้เนาะค่ะ ว่าเสียงดีเป็นเอกลักษณ์นะคะ ก็ชนะคนอื่นไปกว่าครึ่งแล้วนั่นนะ ก็คือบวกเข้าไปกับจริตในการฮ้องในการลำ ก็ถือว่าเป็นพรสวรรค์ที่ติดตัวมานะคะ ให้กับน้องได้เป็นที่ฮักที่แพงของพ่อแม่ FC ไปเบิ่งเพิ่นไลฟ์สดกับพ่อแม่ก็ โอ้ หยอกเอินกัน น่ารักน่ารักเด้อ ให้กำลังใจ นะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่พ่อแม่ FC หรือแม้กระทั่งตัวคุณครูเฮ็ดต่อน้องก็ด้วยความฮักความแพงนะคะ อยากให้โด่งให้ดัง ให้เป็นศิลปินที่มีชื่อเสียง รอเบิ่งรอติดตามความก้าวหน้าของน้อง ขอบใจน้องมานะที่เข้ามาให้กำลังใจคุณครูตอนไลฟ์สดนะคะ ก็เป็นสิ่งดีๆ สร้างหัวใจพองโตให้กับคุณครูกับพ่อๆแม่ๆ FC ที่อยู่ในไลฟ์สดของเฮา ก็ให้กำลังใจบักหล่า ให้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ซ้อม แล้วก็พัฒนาตัวเองให้เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เป็นขวัญใจพ่อแม่ FC ตลอดไป เคลียร์เบิ่งโทรศัพท์หลังจากไลฟ์สดอยู่นะ เอ้ย คือบ่เห็นฮักแพงไลฟ์สดเนาะ ว่าจะไปเบิ่งเพิ่นฮ้องเพลงฟ้าใสแน่เนาะค่ะ ก็เลยบ่เห็นเพิ่นไลฟ์ เพิ่นหยังเกาะ เพิ่นเลิกดึก ก็เลยไปเบิ่งคลิปหนึ่งที่เพิ่นพากันกินขนมปังบ่ ตุ้ยๆอยู่เนาะค่ะ โอ้ย ภาษาเด็กน้อยมันกินมันเมื่อยเนาะ ก็บ่ได้ชวนไผล่ะนะคะ ก็กินกินกินนะคะ แล้วก็เล่นเกม ทายเพลงกัน ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมน่ารักน่ารักว่าให้พ่อๆแม่ๆ FC ของน้องได้คลายความคิดฮอดความคิดถึง เพิ่นก็บอกไว้อยู่ว่ามื้อใดเพิ่นเลิกดึกตี 1 ตี 2 ก็คือสิบ่ได้ไลฟ์ ก็สิเฮ็ดคลิปไว้ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องเข้าใจ เพราะว่าบรรยากาศ ณ เวลาทุกมื้อนี้คือทุกคนก็เมื่อยเนาะ ซ้อม แล้วก็มีความรู้สึกว่า เฝ้าเบิ่งพัฒนาการความน่ารักของน้องนะคะ น้องโซเฟียก็เห็นว่าโพสต์มาว่าจะไปแสดงเนาะ ตอนแลงมื้อนี้ก็ขอให้โชคดี ขอให้มันๆดังๆปังๆเด้อโซเฟีย คุณครูก็ให้กำลังใจตลอด โอ้ เว้าถึงพี่อุ๋งอิ๋งไปออกรายการซุปเปอร์เทนมื้อวานนี่ เห็นภาพที่เพิ่นกับน้องแก้มฮ้องเพลง แล้วพี่อุ๋งอิ๋งมาเซอร์ไพรส์ ป๊าด เรียกน้ำตาพ่อๆแม่ๆ FC ได้ คุณครูเหมียวก็เบิ่ง โอ้ เนาะค่ะ ซึ้งใจกับเด็กน้อยที่ดิ้นรน วิถีชีวิตคล้ายๆพี่อุ๋งอิ๋งเลยที่ฮ้องเพลงตามตลาดนัด ผู้ใดไปก็หยอดใส่กระป๋องให้กำลังใจ เอาเสียงเพลง เอาความสามารถของเจ้าของไปแลกเป็นเงินตรา หาซ่อยเหลือเลี้ยงชีพในครอบครัว ขายยำเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดนะ ขายยำมา คุณครูก็บ่เคยซื้อจักเทื่อ เพิ่งฮู้จักว่ามันมีแบบนี้นำเนาะ เพราะว่าตลาดนัดแถวบ้านครูมันบ่มี <laughs> แบบของน้องนะคะ สาวน้อยเมืองอุดรนะคะ ก็เห็นภาพที่เพิ่นมากอด มาให้กำลังใจกัน ได้ตุ๊กตา ชื่อว่าพี่อุ๋งอิ๋งเนาะค่ะ เพราะว่าพี่อุ๋งอิ๋งให้ เว้าลาวจ่อยๆคือกันเนาะค่ะ กอดกันเป็นภาพประทับใจ เฮ็ดให้คุณครูนะมองย้อนภาพ นึกถึงตอนใด ถึงตอนโซเฟียไปรายการซุปเปอร์เทน ครั้งแรกที่พี่อุ๋งอิ๋งออกรายการทีวีเนาะ มาฮ้องเพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน แล้วก็เฮ็ดให้น้องโซเฟียนี่น้ำตาย้อยแบบ โอ้ย มาพรั่งพรูหลายกว่าน้องแก้มนี่อีก ไห้ น้ำตาย้อยปอกๆกอดกันนะคะ ได้กีตาร์เนาะจากรายการซุปเปอร์เทนมาขอกีตาร์เสร็จแล้วแล้วก็มีลายเซ็นของพี่อุ๋งอิ๋งติดไป อันนั้นก็คือความประทับใจที่คุณครูแมวเหมียวได้รู้จักน้องโซเฟีย แล้วก็ติดต่อคุยกันกับเพิ่นได้มาเฮือนมาซานนะคะได้มีโอกาสได้มาเล่นนำกันมาคุยกันอยู่เฮือนของคุณครูนะน้องโซเฟียกับคุณครูก็ยังบอกสัญญาไว้กับเพิ่นอยู่ว่าคุณครูก็จะไปเยี่ยมน้องโซเฟียอยู่เฮือนคือกันเฮ็ดให้จากมื้อนั้นถึงมื้อนี้โซเฟียได้มีโอกาสมาฮ้องเพลง มาเป็นนักแสดงอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ในฤดูกาลต่อไปก็จะเป็นของศิลปินในวงหยังก็สาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ให้ดังๆปังๆนะคะ ที่มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลคือกันนะคะ ภาพเก่าๆมันก็จะย้อนมาเห็นว่าการที่เฮาฮักแพงศิลปินคนใดคนหนึ่งเฮาเดินตามรอยของเพิ่นยิ่งพี่อุ๋งอิ๋งมาทุกมื้อนี้คือความดังความปังของเพิ่นคือดังไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆณฤดูกาลต่อไปนี้และณปัจจุบันบ่ว่าจะเป็นการเป็นพรีเซนเตอร์ของสินค้าต่างๆก็เข้ามาตั้งเรื่อยๆนะคะ การวางตัวเป็นแบบใด การฮ้องเพลงการฝึกฝนเจ้าของแบบใด ไปเบิ่งเพิ่นไปรายการหยังก็ของบอสโจ ที่บอสโจเพิ่นเฮ็ดไอ้หยังกับยูทูบเบอร์โจสองเพิ่นนะคะการอุ๋งอิ๋งกับแม่ไปกับพ่อไปเว้าถึงว่าอุ๋งอิ๋งมาสมัครกับบอสโจได้ก็บ่ได้ขึ้นรถมาก็ผ่านการเป็นโซเชียลนะคะผ่านโซเชียลมาเพราะฉะนั้นก็คือโซเชียลปัจจุบันเนี่ยก็คือความสำคัญเหมือนคุณครูรู้จักอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็คือโซเชียลคือกัน ได้เป็นยูทูบเบอร์ก็เพราะว่าเบิ่ง TikTok หมู่เบิ่ง YouTube หมู่ผู้นั้นผู้นี้ชักชวนมาเอาผลงานนักเรียนลงโซเชียลเพื่อหยังเพื่อเป็นแหล่งเก็บข้อมูล เห็นพัฒนาการของเจ้าของไปฟังว่าเจ้าของก็คุณครูก็น่ารักอยู่เด้เว้าก็เป็นสรรหาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาเว้ามีผู้ติดตาม มีคนคิดฮอดว่ายามมื้อแลงคุณครูบ่ไลฟ์สด นอนบ่หลับเด้อนำคุณครูตามคุณครูมานั่นก็จะเห็นว่ายุคปัจจุบันเฮารู้จักศิลปินเฮาได้ติดตามคนนั้นคนนี้ก็เพราะว่าเฮาอยู่ในโลกโซเชียลนี่คือความสำคัญหลายๆคนมาเบิ่งคลิปของคุณครูมื้อนี้มาให้กำลังใจศิลปินรู้จักศิลปินคนนั้นศิลปินคนนี้ก็เพราะว่าได้เบิ่งโซเชียลคือกันให้กำลังใจศิลปินสุผู้สุคนเฝ้าติดตามนะคะ เด็กน้อยเด็กเล็กที่มาตามความฝัน คุณครูก็ให้กำลังใจมาตลอดนะคะ คิดดีทำดีเสมอๆผู้ใดคิดฮอดคุณครูยามแลงประมาณทุ่มหนึ่งทุ่มกว่าๆก็มาช่องของคุณครูสุวรรณศรีแมวเหมียวกับช่องมุกวรพงษ์เฮาเป็นคู่หูดูโอนะคะ ในชีวิตจริงและก็ชีวิตการทำงาน มีความ น่ารัก หัวเราะคิกคักในเวลาค่ำๆ คืนๆ นะคะ พอเป็นยาใจให้คลายความเหงา บ่ได้คิดฮอดลูก คิดฮอดหลาน เว้าเรื่องหมอหลอกหมอลำได้ทุกวงทุกคณะ ศิลปินเรื่องหยัง หรือแม้กระทั่งเรื่องส่วนตัว เว้าได้เบิด ความสุขที่เฮามอบให้ นี่คือการคิดของคุณครู เพราะฉะนั้นก็ความฮักความแพงของศิลปิน คุณครูก็มอบให้ทุกมื้อทุกมื้อนะคะ เพราะว่าอยากให้เด็กน้อยที่มีความฝัน เลี้ยงชีวิตของตัวเอง เลี้ยงชีวิตของครอบครัว เฮาก็ต้องให้กำลังใจเนาะค่ะ ถ้าเกิดเขาไปในทางที่บ่ดี ผิดหลงทาง ได้มาฟังคลิปของคุณครู หรือมีพ่อแม่เขามาให้กำลังใจ เขาก็สิได้มีเส้นทางการคิดการดำเนินที่ดีเนาะค่ะ เอา ทักทายยามเช้าไว้เพียงแค่นี้ก่อน คุณครูก็สิได้ไปหากินยูกกินยา แต่ว่ารู้สึกว่าเป็นหวัดเสียงก็เปลี่ยน ให้กำลังใจคุณครูนำกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ